เดี๋ยวพามาดูตู้เสื้อผ้าที่เพิ่งทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพิ่งเสร็จมันมาเลยเดินเข้ามาที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นมุมของ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตรงนี้เป็นมุมหน้าห้องน้ำครับ เป็นตู้เสื้อผ้าหน้าบานสไลด์นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของห้องนอนนะ หามืดนิดนึงนะครับสว่างหน่อย ตรงนี้หน้าห้องน้ำเป็นพื้นที่ ยาวประมาณ เมตร แปดสิบเมตรเก้าสิบนะครับ ด้านบนเป็นแอร์นะครับ ฉะนั้นลูกค้าก็ต้องการทำแค่สูงประมาณแค่ สองเมตรยี่สิบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าหน้าบานสไลด์นะครับ จะปิดให้ดูก่อนนะครับ ปิดแล้วก็จะ หน้าตาประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็นลายไม้ไลท์วอลนัทนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ ย้ายขยับมาได้นะครับ เปิดประตูตู้เสื้อผ้ามานะครับ ก็จะเป็น ชั้นผ้าพับนะครับ ข้างล่างเป็นลิ้นชัก ตรงนี้เป็น ราวแขวนผ้าแบบแขวนยาวนะครับ ตรงข้างล่างพับผ้าได้อีก มาดูลิ้นชักนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชัก อ่านะครับ เป็นสามชั้น แล้วก็เป็น ลิ้นชักแบบรางลูกปืนนะครับ ลื่นนะครับ ใส่ของรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบานสไลด์นะครับ เป็นรางอลูมิเนียมนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นล้ออยู่ด้านในนะครับ ด้านหลังของตู้นี้ก็เป็นแผ่นหลังนะครับ ไม่ได้ใช้พื้นที่ของ ผนังนะครับ ตัวไม้ก็เก็บงานเรียบร้อยครับ ข้างบนก็เป็นตัวรางอลูมิเนียมเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เป็นมือจับนะครับ เป็นมือจับอลูมิเนียมสีขาวอบขาวนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานสไลด์อีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นราวแขวนผ้าครับ นะครับ สามารถแขวนผ้าได้ส่วนของบนและส่วนล่างเลยนะครับ ตัวราวตรงนี้เป็นราวแป๊บ รูปไข่สแตนเลสนะครับ แข็งแรงทนทานครับ นะครับ ราวตัวนี้ถอดได้นะครับ ตัวหูราวตัวนี้ ข้างบนตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ ก็เวลาปิดก็เลื่อนนะครับ น้ำหนักบานเบามากเลยนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆนะครับ ลูกค้าต้องการ มีชั้นวางของด้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ชั้นปรับได้นะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เป็นปลั๊กนะครับ แล้วก็ลิ้นชักด้านล่างนะครับ ใส่ของได้ ตรงนี้ลึกประมาณแค่สามสิบเซนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจกเงา อ่า ก็เป็นบิ้วเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ จะปิดประตูตู้ก่อน โอเค ฝั่งนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับบ้านนี้สูงประมาณสองเมตรแปดสิบ สองเมตรเก้าสิบนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นตู้เสื้อผ้าหน้าบานสไลด์นะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ส่วนของด้านบนนี้เป็นบานเปิดปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า ด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เปิดบานสไลด์ออกมา ก็เป็นลิ้นชักครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับใส่ของได้นะครับ สามชั้นเลยนะครับ นะและส่วนด้านบนก็เป็นตู้ เปิดมาหน้าบานนะครับ เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะครับ โอเคด้านบนเป็นบานพับนะครับเป็นบานพับแบบ ถ้วยนะครับของฮาฟเล่ ด้านบนนี้ไม่มีแผงตู้นะครับเราทำเป็นวงกบ มีแค่แผงข้างแล้วก็ไม่มีแผ่นหลังนะครับใช้ผนังแล้วก็ฝ้าของพื้นที่บ้านเลยนะครับ ใส่ของได้เต็มชนฝ้าเลยนะครับเราไม่ต้องทำตู้แล้ว อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยว สไลด์อีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นชั้นวางของผ้าพับนะครับแล้วก็ราวแขวนผ้า ตัวราวก็ ถอดได้นะครับประมาณอย่างนี้ โอเคนะครับตรงรางก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ปิดหน้าบานไปนะครับด้านบนปิดได้ นะครับสีนี้เป็นสี light walnut นะครับ ใครชอบรูปแบบ บ้านเป็นมินิมอลก็แนะนำสีนี้เลยนะครับ อ่านะครับไม่ทำให้ห้องดูแคบนะครับ ตรงนี้ประตูทางเข้านะครับแล้วก็ตรงนี้ตู้เสื้อผ้า ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ตู้อีกบานหนึ่งนะครับ นะห้องนอนเล็กๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ตรงไหนบิวได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูอีกชิ้นหนึ่งได้ต่อเลยครับ โอเคอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นตู้หนังสือนะครับตรงนี้เป็นทางเข้าห้องนอนเล็กหรือห้องอีกห้องหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นตู้หนังสือเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณบริเวณนี้เป็นโต๊ะทำงานของ ลูกค้านะครับอ่าตรงนี้เป็นตู้หนังสือข้างล่างเนี่ยสูงตรงนี้สองเมตรนะครับข้างบนอีกแปดสิบเซนเป็นตู้ใส่ของตรงนี้เป็นช่องใส่เอกสารของลูกค้าตรงนี้เป็นลิ้นชักตรงนี้เป็นชั้นวางของนี่ชั้นวางของนะครับอ่ะเรามาเปิดดูกันเลยนะครับเป็นมือจับแบบซ้อนร่องนะครับ นะครับเปิดของออกมาก็มีชั้นปรับนะครับชั้นตัวนี้ปรับระดับได้นะครับมีตัว ปุ่มปรับระดับนะครับเราถอดออกมาได้ อยากวางของสูงๆก็ใส่เข้าไปได้ด้านหลังก็มีแผ่นหลังนะครับ ตรงนี้ชั้นวางแข็งแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดอีกตู้หนึ่งนะครับ นะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ลูกค้า request ขอปลั๊กไว้สำหรับพวกปรินเตอร์นะครับ อ่า นี่คือตู้ที่ใส่ของนะครับ ด้านบนก็เหมือนเดิมนะครับ เราทำเป็นแบบ หน้าบานแบบวงกบนะครับ คือไม่ต้องใส่ตู้เข้าไปนะครับ ก็ไม่ไม่สิ้นเปลืองมากนะครับ บ้านใครฝ้าสูงแล้วอยากได้ที่เก็บของเต็มๆก็ ทำแบบนี้ก็เหมาะเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราใช้ ผนังเดิมแล้วก็ฝ้าเดิมนะครับ แต่ว่าตู้ตู้รับน้ำหนักก็คือตัวตู้ด้านล่าง นะครับ เก็บของได้เต็มเลยตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับลิ้นชักสามชั้นเป็นตรงนี้เป็นตู้หนังสือของลูกค้านะครับ เก็บเอกสารเก็บของได้เต็มเลยนะครับ เดิมเป็นผนังว่างๆนะครับ แล้วก็สามารถทำตู้ได้หมดนะครับ ตรงนี้ปิดประตูให้ดูนะ อ่าปิดหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับติดตั้งใช้เวลาหนึ่งวันเสร็จนะครับ นะครับ ใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับ เสียเวลาแค่วันเดียวนะครับรอสินค้าประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ได้แล้วนะครับ ทางเราออกแบบ วัดพื้นที่แล้วก็ทำ ทรี ดี ให้ก่อนนะครับ เลือกสีไม้ได้นะครับ ใครอยากได้รูปแบบไหนก็เลือก หรือบอกกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Well, the design process was really nice. Um, James was able to make up sketches on the spot and then provide three D modeling. And uh, the cabinets here came out just like the three D model. Uh, the, the workers were really quick, really efficient. And uh, the little details that I really like, like if you look at the grouting, uh, the grouting lines are all nice and flush and straight, um, which I've seen lacking in other contractors. So we're really happy with the work here.
Oh, thank you very much. Hope you enjoy our work. Okay?
Thank you very much.
Thank you very much. See you.